อ่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Maysa Thailand เนาะ วันนี้นะคะเดี๋ยว เมย์จะจัดกระเป๋านะคะ อ่าจะต้องเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ต้องขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้จะจัดกระเป๋าจากสามใบนะคะ เห็นไหมด้านขวามือนะคะ ให้เหลือใบเดียวนะคะ เพื่อสะดวกในการเดินทางเนาะ เพราะว่าในการขึ้นเครื่องบินเนี่ย มันก็จะมีน้ำหนักซื้อน้ำหนักไป จำกัดเนาะ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวมาอธิบายกันเลย วันนี้แบบว่าดูวุ่นวายมาก เพราะว่าเลือกยากมากนะคะ ว่าที่จะเอา อ่า เครื่องสำอางชิ้นไหน เอาแต่เครื่องสำอางชิ้นสำคัญสำคัญเท่านั้นนะคะ โอ้โห แบบว่า เออ หยิบแล้วออกแล้วเข้า หยิบแล้วเข้า หยิบแล้วเข้า แบบว่า มันลำบากนิดนึงเนาะ อ่ะ อันนั้นนะคะ อันดับแรกเลยคือแปรงนะคะ เมย์ก็จะจัดเนาะ เลือกในสิ่งที่แบบ จำเป็นจริงๆอ่ะ ที่จะไปแต่งเจ้าสาวต่างจังหวัดนะคะ อันดับแรกที่ใส่ลงไปแล้วคือแปรงเนาะ เห็นไหม แปรง แปรงที่เป็นพวกฝุ่นทั้งหลายนะคะ ที่ใช้ในการแต่งหน้าเนาะ เสร็จแล้วก็พวกไพรเมอร์นะคะ รองพื้นต่างๆเนาะ ครีมบำรุงนะคะ สเปรย์น้ำแร่ เอยอะไรเอยนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกอายแชโดว์ นะคะ แล้วก็บลัชออน เลือกยากมากนะคะ หยิบแล้วหยิบเข้าหยิบออกนะคะ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ดัดขนตา อันนี้ก็แบบไปหยิบมาจากในคลังเนาะ ไปหากระเป๋ามาเสริมนะครับ กระเป๋าใบเล็กๆที่แบบ อันนี้ก็ขนตาเนาะ ขนตานี่แบบ โอ้โห เลือกยากมาก บางทีเราต้องไปเจองานแบบหลาย หลายตาหลายแบบนะ เราก็ต้องหาขนตาที่มันหลากหลายนะคะ แบ่งใส่ไป ทั้งขนตาบนขนตาล่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเล็กๆเนาะ ไว้ใส่พวกจุกจิก อันนี้ใส่ลิปไปเนาะ ใส่ลิปไปนะคะ อ่า เห็นไหม พวกลิปเอยอะไรเอยนะคะ แป้งฝุ่นนี่เห็นไหม เราใส่ไปนะคะ โอ้ หยิบเข้าหยิบออกอยู่เยอะมาก คัตเติ้ลบัดนะคะ พวกอุปกรณ์ต่างๆก็สำคัญ อันนี้นะคะ สเปรย์ลงผิวตัวเจ้าสาวนะคะ พัดลม ทิชชู่ อ่า ทำความสะอาดต่างๆนะคะ ก็ต้องเอาไป อ่า เห็นไหม เรียบร้อย อ่ะ เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่ดูคลิปจัดกระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เมย์อยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ได้อ่า แต่งเจ้าสาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อหลายวันก่อนเนาะ แล้วก็วันนี้ว่างนะคะ ได้มีโอกาสที่จะมาอัดคลิปเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่อัดคลิปเอ่อจัดกระเป๋าไปแล้วนะคะ สาม ในหนึ่งเนาะ ก็คือจัดจากสามกระเป๋าให้เหลือหนึ่งใบนะคะ เพื่อเอ่อสะดวกนะคะในการเดินทางนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะเราก็มาดูว่าวันนี้เมย์กลับแล้วนะคะ ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนี้อยู่ที่กระเป๋าใบเดิมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปรงเนาะ ให้ดูใกล้ชิดกันอีกทีหนึ่งนะคะ แปรงเอย แล้วก็พวกทิชชู่แห้งทิชชู่เปียก เมย์มีพร้อมนะคะ มีอย่าง มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เมย์ถือว่านะคะ มีให้ครบนะคะ ไม่ต้องมีให้เยอะ แต่มีให้ครบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก อ่า เอ่อ cotton bud นะคะ ในกระเป๋านี้ก็จะเป็นพวกแปรง อันนี้เมย์เรียกสั้นๆว่าเป็นแปรงแห้งเนาะ พวกใช้กับพวกฝุ่นทั้งหลายนะคะ แล้วก็กระเป๋านี้นะคะ เป็นแปรงเปียกนะคะ อ่ะ เป็นแปรงเปียกนะคะ ใช้กับพวกรองพื้น งานเปียกๆทั้งหลายก็อยู่ในกระเป๋านี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสเปรย์ลงผิวเจ้าสาวนะคะ ก็เอามาสองสี นะคะ สี ขาวแล้วก็สีออกเนื้อๆหน่อยค่ะสำหรับผิวสองสี บางคนก็อันนี้ก็ขาวไป อันนี้ก็คล้ำไปผสมกันได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยพวกบำรุงต่างๆนะคะ เอ่อ ทรีทเมนต์ลาแมสเปรย์น้ำแร่ลาแมแล้วก็อันนี้ตัวทำความสะอาดนะคะ ลืมไม่ได้เลย แล้วก็พวกขนตรงขนตาอะไรนะคะ ต้องมีให้พร้อมนะคะ มีให้ครบ ไม่ขาดนะคะ ให้มีอย่างละหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะสามารถยกออกได้ นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเครื่องสำอางล้วนๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางล้วนๆเลยที่มี นะคะ ตามนี้เนาะ ครบนะคะ อันนี้บำรุงเนาะ โอ๊ย บำรุงของฉันนี่ อันนี้จะบอกว่าเป็นบำรุงนะคะ เนี่ย บำรุงของฉันนะคะ มีลิปเลิฟ คอนแทคเลนส์ก็มีนะคะ อันนี้เป็นคอนแทคเลนส์เนาะ ในกระเป๋าใบนี้นี่คือครบนะคะ บำรุงบำรุงมีหมดนะคะ เออ นี่นะคะ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่าเมลามีจัดกระเป๋าจัดยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นลิปแป้งฝุ่นนะคะ blush on highlight shading นะคะ อายไลเนอร์นะคะ นี่เจลทำความสะอาดนะคะ ล้างมือแอลกอฮอล์ก็มีนะคะ ถือว่ามีต้องครบนะคะ ต้องครบนะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ไปก่อนนะคะ แล้วก็วันจันทร์นี้จะเดินทางกลับกทมแล้วนะคะ ยังคงใช้กระเป๋าใบนี้ใบเดิมอยู่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันครบดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ เออก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะ คลิปหน้าอาจจะเป็นการ อ่า คุยเรื่องแปรงแล้วกันเนาะมีคนขอมาเยอะมากนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า